เธอนี่เฉียวมากเลยนะ เพนนีเวลาอ่านข่าวนี่เธอดูบุคลิกแบบใช่ไหม
เป็นแนวสาวเปรี้ยว
เหรอคะ
เหมาะสำหรับการอ่านข่าวฆาตกรรม
ว้าว
โอ้ อ่านข่าวความรักได้ไหมคะพี่แบบบันเทิง
บ้า
เออ บันเทิง ดู
เมลดาอาเล็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้ไหมคะ
ฮะไหนลองซิ
เออเออเอออะ
ลองซิอันไหนลองบรรยาย
อ๋อเออตายแล้ว
ท่านผู้ชมขา
ไม่น่าเสนอเลย
เธอสลับที่กัน สลับที่กัน เพนนีมานั่งกันนี่
ค่ะ
สมมติอ่านคู่กับไบร์ท
ช่วงนี้มีอะไรอัปเดตไหมคะช่วงนี้มีอะไรอัปเดต
อ่านข่าว ข่าวบันเทิงมันจะเป็นเมาส์มอย
ปิ้นเลยเหรอ
เพนนี
ค่ะ
ข่าวบันเทิงมันจะเป็นเมาส์มอย
พี่ยุทธคู่กับน้อง
ไม่พี่เมาส์มอยไม่ถนัด พี่เมาส์มอยแต่การเมือง ทีนี้ เหมือนกับว่าคุยกับไบร์ท นี่เธอรู้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ได้
เป็นแนว gossip
กอสซิบอ๋อรายการกอสซิบ
โบเนี่ยนะอย่างง้นอย่างนี้นะ
เป็นข่าว
อย่างเงี้ยเหรอ
อะไรก็ไม่ได้เลยนะถึงเวลานะเล็กที่ต้องโทรมาอะไรประมาณเนี้ย
gossip
โอเคค่ะ
ต้องการข้อมูลแบบนี้
เหมือนเราเป็นเหมือนใต้เตียง
ถูกต้อง
เออ ใช่
ข่าวบันเทิงนี่เมาส์มอยเลย
อุ้ย
ขอดูภาพข่าวบันเทิง
วงใน
ระหว่างไบรท์พิชยทันและเพนเน่
อุ้ยเรา
โอ้ยภาพอะไรเนี่ย
คือตลกมาก
ล่าสุดค่ะพี่อเล็กช่วงนี้
คุย
ไอหัน
เขาเข้า
กับฝั่งนู้นคุย
มาทางนี้หันมาทางนี้
เลย
ฝั่งนู้นคุยฝั่งนู้น
หันมาทางนี้หันมาทางนี้คู่
ยังไงคะ
ช่วงนี้พี่อเล็ก
กันเร็ว
ไหนคะ
เขาแบบว่าเข้ายิมหนักหน่วงมาก
จับคู่กับน้องไบรท์สิ
อืม
หนักหน่วงมากค่ะนี่แผ่นหลังเขาแบบว่าโอ้โห
ค่ะ แล้วแฟนเขาว่าไงมั้งคะที่เห็นหุ่นอย่างนี้ของพี่อเล็ก
แฟนเขา บอกว่าอะไรนะ
เสี่ยวมากเสี่ยวมาก
แฟนเขาบอกเสี่ยวมากค่ะอเล็กร่างทองอเล็กร่างทองมีแฮชแท็กอเล็กร่างทอง
ใช่ร่างทอง
อ๋อ
ด้วย ล่าสุดค่ะ
ค่ะ
ใช่แต่ว่า
ไม่เมาเลยเพนนีเมาน้อยไปมันยังไม่ผ่านนะ เมามากกว่านี้
ต้อง เมาส์กว่านี้เหรอคะ
เมามอยเลยนินทาพูดตรงๆ
อยู่ในกองเขาเป็นยังไงกันมั่งคะ
โอ้ยกระหนุ่งกระหนิงสองคนนี้เขากระหนุ่งกระหนิงกันใช่อย่างที่พี่นี่คู่แบบว่าลูกคู่ใช่ค่ะคือ
อุ้ยเขามากองด้วยเหรอคะ อ๋อ อันนี้ที่กองเลย
โอ้โห
เขามาหาที่กองเลยคือเราถ่ายละครกันอยู่แล้วพี่อะไรเขาก็จะคอยมาหาบ่อยๆเอาขนมมา
ค่ะ
อันนี้เต้าข่าวแล้วอันนี้เต้าข่าวแล้ว เป็นนักข่าวต้องเรื่องจริงด้วยต้องเรื่องจริงด้วย
อ๋อ
เป็นยังไงอเล็กไม่เคยเอาขนมมาให้ใช่ไหม
ไม่ค่อยค่ะไม่ค่อย
ไม่ขนมค่ะแต่เป็นดอกไม้ช่อดอกไม้เคยมีวันหนึ่งถ่ายละครด้วย
ยังไงนะ
อันนี้เรื่องจริงแล้วเรื่องจริง
กัน แล้วก็มีช่อดอกไม้มาส่งในห้องพักนัก
แล้วยังไง
คุยฝั่งนู้น
แสดง
แล้ว
เออคุณน้องคุยมาทางนี้สมมติว่าทางนู้นไม่อยู่
อ๋อโอเค หันหลังแล้วนะ
ฉันไม่มีตัวตน
กล้องจับ 4
เออ
ฉันไม่มีตัวตน
คนแล้วดูปฏิกิริยาเลยก็แล้วกันจับ4คนเลยยังไงนะ
ก็
อยู่ดีๆมีช่อดอกไม้มา
คืออยู่ในห้องพักนักแสดงแล้วอยู่พี่ทีมงานก็เข้ามาแล้วก็มีช่อดอกไม้มา
แล้วคนอื่นก็จะรู้สึกไงใช่ไหม
ใช่ จริงค่ะจริงจริง
เอาใช่ไหม
<laughs> จริง
ลึกๆในใจเราอยู่กันตั้งเยอะตายใหญ่นี่
ใครอะไม่ก่อนไปถึงจุดนั้นเราก็จะคิดว่าของฉันเปล่าวะของฉันเปล่าวะ
มีช่อดอกไม้มา
เออ
อะไรอย่างงี้ก่อนจะไป step นั้นค่ะแล้วหลังจากนั้นก็เห็นพี่โบเนี่ยถ่ายรูปคู่กับช่อดอกไม้ก็เลยแบบอ่ะมั่นใจแล้วว่าของคุณอเล็กส่งมา
อ๋อ อ๋อ แล้วเขาให้กันเนื่องในโอกาสอะไรคะ
ไม่คือตัวผู้หญิงก็คือคุณโบเมลดาเนี่ยเขาชอบดอกไม้อยู่แล้วเขาชอบแบบว่า
อื
ชอบอะไรตะมุตะมีดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะใช่คือปกติพี่อเล็กเนี่ยไม่ได้เป็นคนซื้อแต่ว่าพอมาเจอพี่โบเมลดาเนี่ยก็เลยแบบให้บ่อยๆ
ก็เลยต้องเสิร์ฟเรื่อยๆ
อเล็กปกติไม่ได้เป็นคนซื้อดอกไม้ให้ใครหรอก ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่
ใครถามเธอ
หนูจะพูดหนูจะแย้ง
เอาให้ใช้สิทธิ์ใช้สิทธิ์
ว่า อะไร
คือเขาปกติไม่ค่อยซื้อค่ะ แต่ว่าเขาเห็นว่าเราเป็นคนที่เห็นคุณค่ากับสิ่งที่เขาให้
อื
อืมคมคม
ม
คือ เขาเรียกว่าอะไรนะศัพท์สมัยนี้เขาเรียกอะไรนะ
รักเอยเตยหอม
เอาอีกวะ รักเอ่ยเตยหอมมาอีกแล้วเว้ย ไอ้ก่อนหน้านี้เขาอะไรข้างรักใช่ไหม
ข้างรักข้าง
คลั่งรัก
ข้าง
รัก
คลั่งรัก
รัก
เขาไม่เคยปฏิเสธนะเขาข้างรัก
เขาข้าง
ก็
เป็น
รัก
คลั่งรัก
คนคลั่ง
เขาเป็น
ค่ะ
รักไหมคะ
คนข้างรัก
ถ้ารักมันดีก็ยินดีจะคลั่ง <laughs> ฉันมาทำอะไรที่นี่
อะไรทีนี้ นี่หนูต้องลองปะ
นะ เขาชอบดอกไม้
ใช
ค่ะ
ไม่ได้ช่อบขนมอะไรยังไง
ชอบดอกไม้
เฉยๆค่ะชอบดอกไม้
มีความรู้สึกว่าดอกไม้เท่านั้นที่มันจะ
เราต้องเป็นดอกไม้ไทป์พี่โบด้วยนะ จะมี
ดอกไม้ไทยโบเมลดา
เออเป็นยัง
ใช่มันจะมี
คือ
ไงคะ
ความแบบ หลากหลายหลายสีหน่อย
ใช
จะไม่ใช่แบบว่าแค่กุหลาบอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีความแบบอ่ะเดซี่บ้างลิลลี่บ้างผสมผสมกันแบบแนวแบบช่อดอกไม้เกาหลีเออประมาณนั้นค่ะ
่ เหมือนยกสวนมาเออเหมือนยกสวนมา
เธอทำไมไม่บอกกับ ผู้ใหญ่ว่าเธอต้องการจะเล่นหนังคู่กันเล็กสักเรื่อง
เออเหมือนเดี๋ยวนี้คนเขาไม่ค่อยอินแล้วมั้งคะกับคนที่เป็นแฟนกันเล่นด้วยกันอะไรเงี้ย
อินยังอินอยู่ค่ะ
ลองดูสิคะผู้จัด
ฮะ
<laughs> คุณผู้จัดลองดูสิคะ
เนี่ย แล้วนี่เขาเปลี่ยนไปนะเมื่อก่อนเขาไม่ค่อยเป็นคนอย่างนี้นะ
พี่เล็กเหรอคะ
ใช่เดี๋ยวนี้โชว์ของตลอดเวลาบ้าป่ะ
ใช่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  หนูว่ามันถึงวัยแล้วที่ต้องโชว์บ้าง ถ้ามีของจะเก็บไว้ทำไมเดี๋ยวก็โอ้ หายไปหมด
มันเป็นยังไงวะมันเป็นยังไง
อเล็กร่างทอง
เล็กล่างทอง
เหรอ อ่ะเอ๊ะ ไปสวัสดีวันแม่แล้วทำไมแม่ถึงไปคิดว่าเขามาขอ
อ๋อ
โอ
มัน้เป็นจังหวะที่คือแม่โบกับโบจริงๆมีนิสัยคล้ายๆกันนะคะ
คือ
ชอบพูดเล่นชอบพูดแกล้ง แต่ว่าจังหวะนั้นคือเขาทำตัวกระตุกกระตักแบบแอบแอบเซอร์ไพรส์ถือดอกไม้เข้ามาแล้วนั่งคุกเข่าอะไรเงี้ยมันเลยคล้าย
ไม่หรือว่าเขาตั้งใจจะไปขอ
ไม่ขอค่ะ ไม่ขอไม่ขอ
ไม่ขอ
ไม่ขอแน่
อยากให้เขาขอไหม
เออค่อยว่ากันนะ
ไม่จริงๆถามจริงๆไม่มีใครดูอยู่ตอนนี้
หนูไม่กล้าพูดเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ในอนาคตเพราะสุดท้ายถ้าเราพูดไปว่าอยากให้เขามาขอแล้ว ถ้าสุดท้ายเขาไม่มาขอเราก็จะเป็นคนที่โดนเหยียบย่ำเองค่ะ
แรง
จบ
ตรงไปตรงมานะคะตรงไปตรงมา
แรง แรงจริงๆโบนี่มีบุคลิกอีกแบบหนึ่งนะน่าจะเล่นหนังแนวยูริไหม
อื
จริงๆหลายคนพูดอยู่ค่ะ
ม
แต่เขาบอกอยากให้เล่นกับคนนี้
เอ้ยเออ
สักนิดหนึ่งสิ
เขา
อะ
นี่นี่นี่ไงนี่ไงเห็นไหมเห็นไหม
เขา มีแฮชแท็กกันค่ะ
ไม่ทดสอบ
แฮชแท็ก
พี่ไม่เคยเห็นนะ
คู่จิ้น
ปกติไม่ได้ค่อยไปตามข่าวเรื่องบันเทิงเท่าไหร่ไหนอยากดูสักนิดหนึ่งว่า เคมีมันได้ไหม
มีอยู่แล้ว
พี่อยู่แล้ว
อยากให้พี่ยุทธอยากให้โบกับลีน่าทำยังไงดีคะ
จูบกัน
โอ้โห
เฮ้ยยุทธ
จูบกัน
พูดเล่น
มันจะเสียวเกินค่ะคุณนะ
พูดเล่น
เกรงกิเดสกะ
หมายถึงแสดงความรักแบบ
เก่งกิจการเลยตอนนี้ อ๋อ
ซีรีส์ยูริอ่ะ เผื่อผู้จัดเห็นนะ สักนิดหนึ่งยูริ
ผมเข้าตาค่ะ
เอ้ยผมเข้าตา
อ๋อนึกว่าเข้าจริง
อ๋อ เอ้ยแต่ก็มีอยู่
อืม
ได้
ขอบคุณค่ะ
เขินอะ
อันไหนอาจัดผมให้กันสักนิด
ยังไม่ได้เลย ต้องอีกสักนิดนึง
พี่ยุทธต้องเป็นผู้กำกับให้น้องหน่อย
พี่ จะไปรู้ได้ยังไง
บอกบท
ต้องเป็นผู้กำกับใช่ต้องเป็นใช่
พี่จะไปรู้ได้ยังไง
พี่ยุทธสัมภาษณ์พี่หลิงกับพี่ออมมาเยอะมาก
พวกหนูเป็นมือใหม่อะพวกหนูไม่รู้ว่าต้องทำยังไงแต่รู้แค่ว่าเราสองคนน่ะในชีวิตจริงก็ชอบกัน
เพนนีต้องเข้าไปบอกว่า
คือ
ชื่ออะไรนะ
หนูหนาวเหรอะคะ
พี่ตะวันครับ
เออ
ก็ไปโอบพี่ตะวันครับ
อ๋อคือจะให้เขา
อย่างง้นอย่างนี้
อ่า
เอออ้อนอ้อน
ออน
อันนี้รับบทอ้อน
ออน
เราเป็นฝ่ายอ้อน
ค่ะ
อันนั้นเขาแบบแนวเข้ม
อืม
อ่า
อืม
ๆนึกออกใช่ไหม
ได
อืม
สักนิดห้นึ่ง
ได้
เอาเพื่อเป็นการปิดท้ายเป็นของขวัญสักนิดหน่อย
ต้องยืนไหมต้องยืนไหมคะ
เอายืนสิ
ยืนก็ได้
ยืน
ยืนมันดีเลย
เพราะเขาสวยขวาค่ะหนูสวยซ้าย
อันนี้ขนาดนี้เราก็บอก
สวยกันคนละข้าง
สวยคนละมุม
ต้องสลับที่ก่อน
เอาเหรอ
สวยข้างขวากับ่สวยข้างซ้าย
ใช
เขาดูกันยังไงเนี่ยท่านผู้ชมช่วยผมสักนิดหนึ่ง
อ่ะมา
เอาเร็ว ไม่พี่ถามตามที่มีคนให้ถาม
นะเริ่มยังคะ
เริ่มเลยค่ะ
เริ่มเลย
อ่ะ5 4 3 2
พี่โบครับ
ครับ
หนาวอ่ะ ขอเสื้อได้ไหม
จะให้พี่ถอดจริงๆเหรอ
อืม ได้เปล่า
เพื่อเพชรเพื่อหนูอะได้แต่ว่า
หนาวอ่ะ
มันจะเซ็กซี่นะข้างในอะ
ไม่เป็นไรก็ให้หนูดูคนเดียวไงนี่ไงนี่ให้หนูดูคนเดียว ว้าวอย่าเลย อย่า
พอไม่ไหวแล้ว อ่ะ ฝากท่านผู้ชมติดตามทั้งคู่ด้วยขอบคุณมาก
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
มากนะคะ
ะขอบคุณ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณ